ช่วงเช็คความสวย
กลับมาแล้วนะคะ กลับมาในช่วงนี้ค่ะ อยู่กับเราในช่วงเช็คความสวยนั่นเองนะคะ แน่นอนเลยวันนี้หลายคนจะสวยขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะถ้าเกิดคุณรู้จักดูแลตัวเอง โดยเฉพาะกระแสที่มาแรงมากๆ เห็นทุ่มทุนสร้างในการแปลงโฉมเป็นสาวเกาหลีสักขนาดนี้เนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าตอนนี้กระแส
เออ
V shape จากเกาหลีเนี่ยมาแรงมากๆ แต่ว่าแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดจาสุ่มสี่สุ่มห้าบอกแบบเคล็ดลับมั่วๆนะ เรามาพร้อมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความงาม เกี่ยวกับเรื่องของการปรับรูปหน้า V shape เนี่ยแหละว่าเขาจะมีวิธีการปรับยังไงบ้าง ตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆอูแล้วนะคะสำหรับนายแพทย์จักริดอัคร Seranee จาก Seranee Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แหมเจอกันอีกแล
เจอกับคุณหมอ้เอ
วดีใจมาก
นะ
ครับ
เลย
คะเช่นเคยเลยนะคะ
ผม
จากสัปดาห์ที่แล้ว หลายคนติดอกติดใจ
เออ
เราพูดถึงเรื่องสิวกันแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้กระแสที่มาแรงมากๆ เดี๋ยวต้องถามนิดนึงว่า Seranee Clinic เนี่ยมีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับเรื่องของรูปหน้า V shape บ้างไหมคะ
ก็เบื้องต้นที่เป็นหลักๆก็จะใช้วิธีที่พักฟื้นน้อยได้ผลเร็วนะครับและค่าใช้จ่ายถูกก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
Botox เป็นอันดับหนึ่ง
อ๋อ
นะครับอื่นๆก็จะต้องมาดูลักษณะของคนไข้ที่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องดูกันต่อว่าเอ๊ะคนไข้ท่านนี้เนี่ยจะต้องแก้ไขอย่างอื่นไหมเดี๋ยวเราจะมีภาพโชว์ก็อย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าเป็นคนไข้ที่มีลักษณะกรามใหญ่นะครับมีลักษณะบริเวณแถวนี้ใหญ่เราก็จะใช้
กรามใหญ่
Botox เป็นหลักแต่ถ้าจะเป็นคนไข้กลุ่มที่
อ๋อ
มีอายุมากขึ้นมีลักษณะหน้า
ค่ะ
sagging ก็คือมีหน้าที่เริ่มหย่อนคล้อยลงนะครับคางเริ่มเป็นชั้นเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้อง
อืม
มีการใช้วิธีอื่นร่วมด้วย
ค่ะ
นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มคนไข้ที่ใช้วิธีอื่นใช้วิธีขั้นต้นและที่ผมบอกว่าพักน้อยไม่เจ็บตัวเยอะค่าใช้จ่ายน้อยแล้วได้ผลน้อย
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นมีแก้มเยอะเราก็อาจจะต้องใช้วิธีลดไขมันด้วยเลเซอร์มาเพิ่มขึ้น
อ๋อมีเลเซอร์ลดไขมันเหรอคะคือจริงๆแล้วอูเนี่ยมีปัญหาเรื่องแก้มอูว่าสาวไทยหลายคนจะมีแก้มห้อยๆอย่างนี้
ครับผม
อันนี้ก็คือใช้เลเซอร์ใช่ไหมคะ
ครับผม ถ้าเป็นเบื้องต้นส่วนใหญ่ผมจะไม่ไปถึงเลเซอร์เพราะราคาสูงแล้วต้องหลายครั้งกว่าจะได้ผลส่วนใหญ่ผมจะใช้
ค่ะ
Botox แต่ว่า Botox ที่สูตรที่ผมส่วนตัวผมทำอยู่เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะมันจะเป็นสูตร V shape โดยเฉพาะ
ค่ะ
คือหลายๆที่เดี๋ยวจะพูดตอนภาพ insert แต่ที่ก็จะฉีดกันบริเวณมุมกรามนะครับเพื่อให้ตรงนี้ลดลงแต่ผมจะฉีด Extend เยอะกว่านั้นเยอะเพื่อให้ลดด้วยมีภาพ
อันนี้เดี๋ยวคุณหมอ
insert ครับผม
มีภาพใช่ไหมคะ เพราะว่าอูอยากจะเห็นแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนที่ติดตามรับชมรายการสุดสวย
ครับผม
ก็คงอยากจะเห็นว่าเอ้ย before and after เนี่ย ถ้าไปที่ Clinic คุณหมอจะมีความแตกต่างกันยังไง ซึ่งเมื่อกี้บอกแล้วว่าหลักๆมี
ครับผม
Botox
ครับผม
ที่อูเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนี่ภาพมา
รู้จักอยู่
อันนี้
แล้ว ค่ะ
เออ
ไม่ใช่ภาพจาก Clinic ผมโดยตรงนะฮะถ้าเป็นของผมก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคนไข้ที่มีลักษณะกรามใหญ่นะครับหน้าอ้วนก็อันนี้จะเป็นสูตรฉีด
ค่ะ
Botox ธรรมดา
ค่ะ
ก็คือลดเฉพาะมุมกรามสังเกตว่ามุมกรามของคนไข้ที่จากสี่เหลี่ยมก็จะเล็กลงแ
เล็กลงเลย
ใช
ต่จะเล็กลง่ไม่มากครับจริงๆสามารถทำได้เยอะกว่านี้ครับสามารถทำให้เล็กลงมากกว่านี้พอสมควรเลย
เล็กลงมากกว่านี้ที่คุณหมอบอกว่าจะได้มากขึ้นเนี่ยโดยวิธีการ Botox
ครับผมเป็นโบท็อกครับเบื้องต้นอย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วว่าคือจริงๆเราเวลาเราดูแลคนไข้หนึ่งคนเนี่ยเราจะต้องพยายามเลือกวิธีที่
เหรอคะ อ๋อ
เสียค่าใช้จ่ายที่น้อยที่สุดก่อน
ค่ะ
พักน้อยที่สุดผลข้างเคียงน้อยที่สุดให้คนไข้ก่อนแล้วถ้าวิธีนี้ไม่ได้ผลค่อยขึ้นไป step ต่อไป
อ
ไม่ใช่มา
ืม
อืม
ถึงปุ๊บทำปั้ง100,000
อ๋อ
นะครับแต่ว่าอยู่ได้6เดือนอย่างนี้คนไข้ถือว่าเสียเปรียบเราจะต้องเลือกวิธีที่มัน
อ๋อ
ราคาค่อนข้างต่ำหน่อยคนไข้จะได้มาสามารถทำได้ทุก6เดือนได้สบายหรือปีนึงเนี่ยค่าใช้จ่ายโดยรวมเขาไม่เยอะมาก
อืมน่าสนใจแล้วค่ะแต่ว่าแน่นอนเนาะวันนี้เรามีประเด็น
อืม
SMS ใช่ไหมทราย
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้
ใช่
อ่า
นะคะประเด็น SMS ของเราเนี่ยก็เกี่ยวกับ V shape เนี่ยแหละก็คือว่าถ้าคุณมีหน้า
ค่ะ
V shape เนี่ยแล้วคุณจะจุดจุดจุด เป็นยังไงกันบ้าง
นี่ ไม่ใช่ส่งมาแล้วไม่ได้เลยนะเพราะวันนี้เรามี
อ่า
voucher มาแจกให้
แต่
เฮ้ยจริงๆแล้ว
ด้วย
แดน
ว่าอยากได้มากเลยอ่ะ
นี่
เรามี gift voucher จากทาง Clinic Seranee Clinic ค่ะเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทนั่นเอง
อืม
ว้
ใช่แจ
น่าได้มากๆเลย
าว
กให้ไปเลย2รางวัลและอีกหนึ่งสายที่โทรมาในช่วงสุดท้ายนะคะโทรมาตอบ
ค่ะ
ค่ะ
คำถามเนี่ยก็รับไปเลย gift voucher เนี่ยจะทำให้แบบว่า lift up เป็น lift up หน้าให้เรียวกัน
อืม
ใช่
เลย
แต่อยากจะรู้นิดนึงว่าปัจจุบันนี้ทำไมกระแส
แล้ว จ้ะ
V shape ถึงได้แบบว่าบูมมากๆแล้วคุณหมอ
อืม
จริงๆแล้วก็ต้องเป็นต้องยอมรับว่าเป็นKorean fever
อื
ค่ะ
จากเกาหลีไปทุกที่เมื่อก่อนสมัยผม
ม
train ด้านนี้ใหม่ๆเนี่ยจะคิดว่าเอ๊ะสไตล์เกาหลีเนี่ยมันจะนิยมเฉพาะเอเชียโดยเฉพาะประเทศไทยซึ่งรับมาเยอะมากจริงๆแล้วมันไปทั่วโลกแล้ว
เอเชียบ้านเรา ค่ะ เฮ้ยฝรั่ง
อืม
เมื่อก่อน
เดี๋ยวนี้เขาหันมานิยมด้วยเห
โอ้
ใช่ใช่ครับฝรั่งนี่คือบางคนนี่เขายึดหน้าของพวกวง
รอคะ
Girl Generation เป็นแบบเลยนะ
อ๋
โอ้
โห
my
คืออย่างสมัยก่อน
อ
god
ผมดูแลคนเอเชียเนี่ยคนเอเชียเนี่ยก็จะต้องบอกว่าอ๋อหน้าต้องเป็นรูปนี้จะต้องไม่มีฝรั่งเขาจะชอบริมฝีปากที่อวบอิ่ม
ค่ะ
ใช
ใหญ่ซึ่งคน
อืมแอง่เจลิน่าโจลี่อะไรอย่างนี้
ใช่แต่คนไทยไม่ชอบคนไทยเราไปทำให้ริมฝีปาก
อ่า
เล็ก
อวบเนี่ยคนไทยไม่ชอบเลยอย่างที่สองฝรั่งจะต้องมีลักษณะ
ค่ะ
orange cheek มีลักษณะโหนกแก้มที่ยกขึ้นสูง
แก้มส้ม
อื
แล้วก็แม้แต่ผู้หญิงฝรั่งเขาจะต้องมีลักษณะเป็นโหนกแหลมคมนิดหน่อยตามหน้าจะไม่ใช่แบบกลมเป็นรูปไข่เหมือนสาวก่อนแ
ม ค่ะ
อ๋อ
ต่ตอนนี้เป็นหมดแล้วฮะฝรั่งก็จะขออย่างเงี้ย
ตายและลามไปถึงยุโรปเลยนะพี่อุ๊บ
อ๋อคือเอารูปของดาราเกาหลีซุปตาเกาหลีไปให้คุณหมอดูเลยว่า
ใช่ครับผม
ๆ
ขอแบบนี้ค่ะ
ประมาณอย่างนี้
อืม
คุณหมอ
คือแต่จริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าคืออย่างหนึ่งเลยเนี่ยเรื่องของความสวยเราพูดสวยเนี่ยมันเป็นเรื่องของความนิยมเป็น
ค่ะ
ค่ะ
แฟชั่นแล้วก็เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองว่าแบบนี้เรียกว่าสวย
ค่ะ
นะครับซึ่งสวยในสมัยสัก50ปีที่แล้ว30 ก็ไม่เหมือนสวยในปัจจุบัน
อ๋อ เอออาจจะแบบ นั่นสิ
ใช่ หนูจำได้ว่าดาราไทยๆสมัยก่อนก็จะหน้ามีแก้ม
ค่อนข้างมีแก้มมีถ้าเป็นผู้ชายสมัยก่อนก็จะรูปร่างกำยำสูงใหญ่
ค่ะอวบๆใช่
มีลักษณะมีกรามให้เห็นดูเข้มแข็งแต่ถ้าเป็นสมัยนี้ผู้ชายก็ต้อง
ค่ะ อืม หน้าเรียวเหมือนณเดชน์คุกิมิยะหน้าเท่า
รูปร่างบาง ประมาณตัวบ
ใช่
ฝ่ามือแค่นี้
างๆตัวสูงๆผอมๆขาวๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับเทรนด์มันก็
เออ อ๋อเพราะฉะนั้น
เสียใจ
เปลี่ยนไป
คือกำลังจะบอกว่ามันเป็นกระแสที่มัน
อ่ะ
ครับผม
อืม
มาจากเกาหลี แล้วก็มันแรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เขาบอกว่ากระแสเกาหลี fever
ใช
เออ
แล้วมันไม่ใช่
่
fever แค่ในประเทศไทย
มันไปทั่วโลกครับตอนนี้
เราแปลกใจมากที่ฝรั่งเนี่ยเขามักจะมองว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพัฒนาดีที่สุด
อืม
โครงหน้าสรีระของเขาแบบเลิศที่สุด แต่ทุกวันนี้เขาก็หันมา in trend กับกระแสเกาหลี
นั่นไง
นั่นสิ
ครับผม
นะคะเอาล่ะแต่ว่าในส่วนหนึ่งเรื่องของหน้าเรียวเล็กอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นไง
คือถ้าเกิดหน้าเรียวเล็กแล้วเนี่ยนะคะมันจะช่วยคือในแง่ดีอะเกี่ยวกับอะไรบ้างในเรื่องของความสวยความงามคะคุณหมอ
คือโดยเบื้องต้นก็คงดูดีอยู่แล้วครับดูดีแล้วก็ทำทุกอย่างมันก็ง่ายหมดอย่างเช่น
ค่ะ
คนที่หน้าลักษณะเรียวอย่างแรกเลยที่มันจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กันตาจะดูโตขึ้น
ค่ะ
อ
อื
นะครับ
ื
ม
ม
คนที่หน้าเรียวจริงๆแล้วเป็นส่งเสริมกันอย่างเช่นคนที่ ไม่มีดั้งจมูกหรือจมูกไม่สูง
อ่ะ
ค่ะ
เสริมจมูกปุ๊บหน้าดูเรียว
โอ
นั่นไง
หรือจ้ริงๆแล้วในทางกลับกัน
ค่ะ
คนที่หน้าเคยอ้วนแล้วพอไปทำให้หน้าเล็กลงจมูกก็ดูส่งขึ้นเหมือนกัน
อ
โอ
นะครับปากดู
ืม
้
ได้รูปขึ้นว่าหน้าเรียวดูดีกว่าอยู่แล้วครับ
ใช
ค่ะ
รวมไป่ถึงอย่างอื่นๆที่ตะกี้ผมแอบพร้อมไว้เรื่องของคนสูงอายุ พอคนเราอายุมากขึ้นโดยเฉพาะสาวเอเชียซึ่งมีกล้ามเนื้อยึดที่มันเล็กนะ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็มีกล้ามเขาเรียกว่าเนื้อเยื่อบริเวณแก้มใหญ่ๆมันจะมีการหย่อนคล้อยได้เยอะเยอะกว่าสาวทางยุโรปด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นคนที่หน้าเล็กผอมนะครับไม่มีลักษณะมีแก้มเยอะโอกาสที่มันจะ sagging ลงมามันก็น้อยลง
อ
ก็ดูดีกว่า
อ๋อ
ืม
นะครับ
แล้วทีนี้เนี่ยแบบไหนถึงจะเรียกว่าเล็กอะสมมติหน้าแบบโอ้อย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ไงว่า
เออ
limit หน้าเราเล็กได้แค่ไหนอะคะคุณหมอ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทางทีมมันขอภาพ insert ที่เตรียมมาเดี๋ยวเราจะมาดูสัก
ค่ะ
5-6 ภาพเตรียมดูไปพร้อมกัน
อืม
อยากเห็นแล้วอะ
คือจริงๆแล้ว
ขอตั้งแต่ภาพที่ 1
เวลาคนไข้ไปทำเนี่ยจะเป็นคุณหมอพิจารณาเองว่าต้องเล็กแค่นี้หรือว่าแล้วแต่คนไข้ request คะ
จริงๆโดยส่วนใหญ่ต้องเป็นหมอแล้วครับหมอต้องดูว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยเหมาะสมไม่เหมาะสมแล้วต้องกล้าบอกคนไข้
อ๋อ
อ
อย่างเช่น
อืม
ืม
สิ่งที่ผมเจอมาตลอด 3-4 ปีนี้เจอเยอะจริงๆเดินเข้ามาก็มาขอเพิ่มคาง
ค่ะ อ๋อ
<laughs> มาถึงอันนี้ภาพนี้เป็นภาพที่ดีนะ
อ่า
อุ้ยโอ้
ครับ ก็
สวยมาก
เอฟ
อัตราส่วนหน้านี่ก็เอวิลนะคะดูสัดส่วนหน้าที่
รี่
ค่ะ
ได้เหมาะสมขั้นแรกเนี่ยผู้หญิงที่จะมาขอเพิ่มคางเนี่ยหลายท่านเนี่ยผมปฏิเสธเลยก็คือดูระยะที่เหมาะสมนะครับก็คือตรงตั้งแต่บริเวณ ตรงปลายจมูกจนถึงปลายคางเนี่ยเราจะแบ่งเป็น3ส่วน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ระยะอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับสำหรับผู้หญิงที่สวยก็คือมีระยะตั้งแต่ตรงบริเวณปลายจมูกเนี่ยจนถึง ช่องระหว่างปากหรือบริเวณริมฝีปากเนี่ยอยู่ที่1ส่วนนะครับแล้วก็ตั้งแต่บริเวณริมฝีปากจนถึงปลายคางเนี่ยอยู่ที่2ส่วน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือระยะคางที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นคนไข้คนไหนที่จริงๆเขามีใบหน้าที่ขยายออกด้านข้าง
อืม
นะครับแต่ว่าคางเนี่ยยาวเหมาะสมแล้วเนี่ยถ้าเขามาขอให้ผมเพิ่มคางผมจะไม่เพิ่มให้
ค่ะ
ผมก็จะแนะนำคนไข้ว่าอ๋อระยะห่างของคุณเนี่ยดีแล้วแต่คุณต้องไปลดด้านข้างลงและด้านข้างอันนี้ภาพผมไม่ได้แสดงเอาด้านหน้าก่อนนะครับระยะที่เหมาะสมที่ผมไม่ได้แสดงเนี่ยก็คือเราจะแบ่งใบหน้าเราตั้งแต่บริเวณไหล่ผมด้านบนสุดหน้าผากเนี่ยจนถึงปลายคางเนี่ยเป็น3ส่วนเหมือนกัน
อืม อื ม อืม
ค่ะ
ระยะความสวยที่เหมาะสมก็คือตั้งแต่ไหล่ตีนผมจนถึงบริเวณคิ้ว1ใน3นะครับตั้งแต่บริเวณ
อืม
คิ้วจนถึงจมูก1ใน3นะครับแล้วก็บริเวณปลายจมูกก็อีก1ใน3 แบ่งเป็น3ส่วนนะครับ
โอ้ ค่ะจริงๆต้องบอกโดยส่วนตัวอูถูกใจนะ
ค่ะ
คือคุณหมอแบบมันรู้สึกว่าเก่งเพราะหมอบางที่จะบอกว่ายังไงดีจะไปว่าคุณหมอหลายที่ก็ไม่ได้นะคะคือ
เออ
ใช่
บางที่เขาจะแค่ว่าอ่ะอยากให้ทำก็ทำเลยหรือบางทีไปบางที่เราไม่ได้อยากจะทำแต่ก็เข้ามาบอกว่าต้องเพิ่มนี่นี่
บาง <chuckles> อยากให้ทำซะส่วนใหญ่
ใช
เพิ่ม่นี่หน่อยแต่ว่าอย่างคุณหมอนี่
ทำ ถ้าไปทำอย่างนั้นมันจะเกิดหน้าประหลาดฮะ
ค่ะ
หลายๆครั้งที่เราเห็นหลายๆท่านที่ไปทำทำไมเราถึง บอกว่า เฮ้ยไปทำมาใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
มันชัดมาก
ซึ่งเวลาถามว่าเราทุกคนเนี่ยเวลาทำคนไข้ผมทุกคน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ทำแล้วมันจะมี feedback อย่างหนึ่งคือขำผมก็ขำคนไข้ตอนที่ทำอยู่คุณหมอเดี๋ยวจะไปบอกต่อให้นะคะจะไปแต่พอทำแล้วคุณหมอพอดีคนอื่นเขาไม่ทักเขาบอกว่าธรรมชาติก็เลยไม่บอกเลยว่าทำ
เฮ้ยแต่ว่าดีใจนะ คือส่วนหนึ่งคุณหมอรู้ไหมคะว่าสมัยก่อนจะมีคนทำศัลยกรรมแล้วแบบมันดูรู้ว่าเฮ้ยคน่เนี้ยสวยสวยแบบศัลยกรรม
ใช
กับอีกแบบหนึ่งก็คือสไตล์เกาหลี
ใช่
ครับผม
ที่มันเป็นเทรนด์ที่มาแรง เพราะว่าสวยแล้วไม่เหมือนศัลยกรรมเลยจริงๆมันทำได้
ค่ะ อืม
ทำได้ครับแต่ว่าเราจะต้องรู้อัตราส่วนที่เรียกว่าสวยเพราะไม่งั้นถ้าเราไม่มี
ใช่ไหมคะ อ๋อ อ๋อ
aim เราไม่มี aim ว่าไอ้แบบนี้เรียกว่าสวยไอ้อย่างคางที่ผมยกตัวอย่างเนี้ย
ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่มี aim ว่าอัตราส่วนมันต้องยาวขนาดนี้ขนาดนี้ เราจะเติมยาวขนาดไหน
อ๋อมันจะเกินสวยไปมัน
อืม
ใช่ครับมันก็จะได้รู้เอาเป็นอาจจะเป็นทำให้ผู้หญิงท่านหนึ่งกลายไปเป็นเหมือนสาวประเภท2
จะดู มากกว่าธรรมชาติ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
เออจริง
ซึ่งถามผมไม่ได้ไปว่าถึงว่ากลุ่มนั้นเขาไม่ดีแต่ว่าถามว่าผู้หญิงท่านไหนที่อยากจะดูไปหน้าคล้ายผู้ชายมากขึ้นไม่มี
ค่ะ ไม่มีใช่
ทุกคนอยากจะดูสวยหวานหน้ารูปไข่โครง
ใช่หน้าซอฟต์
ค่ะ
ผมบอกคนไข้หลายท่านว่าการไปเติมคางให้เปรียบเทียบเหมือนกับเอาลูกบอลกลมๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเอากรวยไอติมต่อ
อ๋อมันจะเป็นแบบนั้น
มันจะดูประหลาดนะวิธีถูกต้องคือ
โอ้
ค่ะ
เราจะต้องทำให้ลูกบอลแฟบลงต่างหากนะครับ
อืม ค่ะเนี่ยแหละน่าสนใจมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าสาวๆ
อืม
สมัยนี้โดยส่วนใหญ่อูเชื่อว่าไม่ชอบหรอกให้คนมาชมว่าเธอสวยนะแต่เธอสวยแบบเป็นสาวศัลยกรรม
แต่ว่า
หรือว่าเธอสวยนะเอ้ยหรือว่าแบบเป็นสาวประเภท2หรือเปล่าหลายคนเสียเซลล์นะ
ไม่ก็นี่ไงบอกไปเลยว่าสวยสวยธรรมชาติทำมาชาติหนึ่งแล้ว
เออ ประมาณนี้นะ ก็แน่นอนค่ะ เราก็ต้องรู้วิธีนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นความโชคดีของคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ
ใช
ที่ได้อยู่กับคุณหมอเอเพราะว่าอย่างที่
่
นั่นสิ
บอกว่าคุณหมอจะวิเคราะห์หน้าก่อน ว่าหน้าคุณเนี่ยนะค้างไม่ต้องได้และต้องปรับตรงไหนตรงไหนบ้างเอาล่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสนุกมากยิ่งขึ้นในช่วงหน้านะคะ
อืม
ช่วงนี้เราเช็คความสวยกันแล้วช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาสวยให้สุดกับคุณหมอเอแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
อืม
ช่วง สวยให้สุด
กลับมาแล้วนะคะ กลับมาในช่วงนี้อยู่กับเราทั้ง 4 คนนะคะ ในช่วง
สวยให้สุดค่ะ
สวยให้สุดค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ดูสุดสวยรับรองว่าสวยสุดๆอย่างแน่นอน โดยเฉพาะวันนี้นะคะ
แน่นอน
เรามีคุณหมอนะคะคุณหมอเอนั่นเองจาก
ค่ะ
Seranee Clinic ค่ะมาให้ความรู้ดีๆนะคะ
เออ
เกี่ยวกับเรื่องของหน้า V shape เดี๋ยวเราจะให้วิเคราะห์หน้าของเราทั้ง 3 คนว่า
ใช่เลยอย่างนี้ต้องแบบ
โอ๊ยหน้าแบบนี้เรายังจะต้องแบบลดตรงไหนอีกบ้าง
เออ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเราก็อยากจะรู้ด้วยนะคะว่าจริง ๆ แล้วคนไข้ที่มาหาคุณหมอเนี่ยหลายคนเขามีหน้าแบบไหนบ้างต้องเพิ่มต้องลดจุด
เออ
อ๋อ
ไหน แต่ก่อนอื่นค่ะ คุณเองสามารถมีส่วนร่วมกับเราได้เลยนะคะ2ช่องทาง ช่องทางแรกกันก่อนค่ะทรายสำหรับ SMS
SMS นะคะย้ำประเด็นนิดนึงก็คือว่าถ้าคุณมีหน้า
ค่ะ
V shape เนี่ยแล้วคุณจะจุดจุดจุดยังไงกันบ้างส่งกันมาได้เลยเพราะเรามีนี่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 
Voucher gift voucher
Gift voucher 2,000 บาทน่าได้มาก ๆ เลยนะคะ ส่งกันมาเยอะ ๆ รับรองว่าเราแจกจริงให้จริงนะ
ใช่แล้วนอกจากนี้อีกหนึ่งช่องทางใช่ไหมชิว
ใช่ค่ะ โทรเข้ามานะคะ โทรเข้ามาตอบคำถาม
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราจะให้คุณผู้ชมนะคะ โทรเข้ามาตอบคำถามกัน แล้วก็รับไปเลย gift voucher นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยนะ เพื่อสอบถามคุณหมอ อย่างเช่น SMS ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
เออ
ฉีด Botox แล้วจะช่วยให้หน้าเรียวจริงเหรอคะคุณหมอ
อืม จริงเหรอคะ
อืม
อันนี้น่าจะจริงอยู่แล้วเนาะ
เออ
จริง
อืม
เพราะคุณหมอยืนยัน
อยู่นะฮะแต่ว่า ไม่ทุกคนนะเดี๋ยวเราพอดูภาพก็จะตอบได้ว่าท่านนี้ทำไมไม่สมควรมีนะมีคนไข้ที่
อ้าวเหรอคะ
อ๋อ
เดินเข้ามาหาผมผมก็จะ
อ๋อ
อ๋อ
บอกเลยว่า เอ้ยของคุณฉีด Botox แล้วคุณลดประมาณเนี้ยลดแค่เนี้ยมันจะมีวิธีตรวจครับ
จะไม่ได้มากกว่านี้แล้วได้แค่นี้
ค่ะ
ครับผม
นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวลองไปดูรูปแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจกันมากขึ้นนะว่าทำไมนะครับ
อ่ะ
อืม
โอเคอูเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะพร้อมแล้วเดี๋ยวดูรูปแรกเลยค่ะคุณหมอ
โอเค ก็จะเป็นอันนี้ไม่ได้เป็นตามตำรานะจะเป็นคนไข้ที่เดินเข้ามาหาหมอแล้วบอกอยากหน้าเรียวอันนี้เป็นประเภทแรกอันนี้ก็เป็นรูปจาก
ค่ะ
Google นะ
อันนี้เขาแก้มเยอะค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ
ครับนี่คือคนลักษณะคนไข้ที่มี
ใช่ไหมคะ
BMI เกินหรือมีน้ำหนักเกิน
ค่ะ
นะครับก็จะมีลักษณะคือมีเนื้อมีไขมันอยู่เต็มหน้า
อืม
ลักษณะอย่างเงี้ยต่อให้ฉีด Botox ไม่ลงลงฮะลงแต่ว่าจะไม่ใช่แบบผอมหน้าเรียวอย่างที่คนไข้
เออ
ถ้าเราเจอลักษณะอย่างเงี้ยเราต้องบอกคนไข้ก่อนคำนวณ
อ๋อ
BMI ให้เขา
ค่ะ
นะครับคำนวณ10 BMI ดูใน Google ได้นะใช่ก็คือให้ลดน้ำหนักครับให้ลดน้ำหนักเพื่อถ้าคุณอยากได้หน้าเรียวจริงเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้หรือ
ไปลดน้ำหนักก่อนซะ ค่ะ
BMI เกินอ้วนควรลดน้ำหนักก่อนนะ
อ
อ่า
ครับแต่ว่าฉีด
ืม
Botox ช่วยไหมช่วยก็คือเป็นทางลัดคือเขาก็น่าจะเล็กลงอย่างเช่นสมมติว่าหน้าเขาอยู่ที่100ฉีดโบท็อกเขาอาจจะลงเหลือ80แต่
ค่ะ อืม
อืม
80เนี่ยยังไม่ได้เรียกว่าหน้าเรียวเพราะเขามีความอ้วนของเขาอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
นะอันนี้เป็นแบบที่ 1ที่เจอกันนะครับ
อ๋อ ก็คือต้องลดไขมันก่อน
ต่อไป
ใช่ใช่
แต่สมมติบางคนล่ะคะคุณหมอที่ตัวผอมมันอ้วนแต่อ้วนเป็นคนหน้ากลมหน้าแก้มเยอะอย่างเงี้ยแล้วต้องลดไขมันยังไงคะ
ครับผม ก็ยังเป็นโบท็อกอันดับหนึ่งอยู่ครับเดี๋ยวขอเนี่ยอันเนี้ย
Botox อยู่เดี๋ยวไปดูอันที่สอง
นี่เป็นภาพแสดงที่ดีอันนี้คือ
เฮ้ยอันนี้เขาก็น่าดูโอเคนะคะคุณหมอ
คิตตันดันคิตตันดันนี่จริงๆถ้าตอนที่ดูสไปเดอร์แมนหรือหนังหลายเรื่องที่เขาแสดงพอดีภาพนี้ดูเหมือนผอมนะฮะแต่จริงๆน่า
ค่ะ
ค่ะ
จะฉีด Botox มาแล้วด้วยก็คือคิตตันดันเนี่ยเป็นลักษณะที่มีในใบหน้าที่กลม
ค่ะ
นะครับมีเนื้อแก้มเยอะแต่ว่าคิตตันดันมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือจะมีบริเวณโหนกแก้มนะครับที่สูงใหญ่จะเหมือนคนไทยพอสมควรแต่มีลักษณะกรามที่เล็กหน้าแบบนี้เนี่ยครับถ้าฉีด
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
Botox ก็จะลงอย่างเงี้ยฮะก็จะเห็นลงจะเห็นโหนกแก้มชัดขึ้นแต่ก็จะมีลงอย่างนี้ยังมีความหวังอยู่เราก็จะตรวจคนไข้ว่าอ๋อคนไข้เป็นลักษณะหน้ากลมอยากมีกล้ามเนื้อบริเวณนี้
อืม
กับไขมันบริเวณนี้เราก็จะใช้
อ๋อ ค่ะ
Botox ในสูตรอย่างที่ผมบอกเป็น first line นะครับแล้วก็ทำให้บริเวณกรามลดลงแต่แน่นอนตรงนี้ก็ต้องบอกคนไข้ว่า
อ่า ค่ะ
ความเหมาะสมความ appropriate ของหน้าจะลดลงด้วยอย่างเช่นพอฉีดปุ๊บคนไข้อาจจะมีโหนกแก้มที่ดูสูงขึ้น
อื
โดยที่ตรงนี้ดูคอดลงคนไข้โอเคไหมถ้าคนไข้โอเคเราลุยกัน
ม ค่ะ นี่คือแบบที่สองไปต่อกันที่ใบหน้าต่อไปค่ะ
นะครับ ครับผม
ที่สาม
อืม
อันนี้ก็โอ
โอ
อุ้ยกรามมา
ลิเวียไวนะครับ
้
เลย
อันนี้ก็ถ้าใครได้ดูเรื่องเฮาก็จะชินกับหน้า
ค่ะ
นางแบบท่านนี้นะครับก็จะมีลักษณะที่จะเห็นเลยว่าไม่ใช่เป็นกล้ามเนื้อจะเป็นลักษณะเป็นสันกระดูกที่ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วเหลี่ยมลงมาหมดแบบนี้ถึงจะฉีด
ค่ะ
Botox ก็จะลดได้นิดหน่อย มันก็ต้องบอกคนไข้ว่าคุ้มไหมกับเงินที่ท่านจะเสียขนาดนี้
อ๋อ ค่ะ
ฉีดไป6เดือนลดได้ขนาดนี้ถ้าคนไข้บอกคุ้มอย่างตัวผมเองผมฉีดนะครับผมถ้าผมไม่ฉีดผมจะมีลักษณะผมจะแก้มยุ้ยจะอ้วนดูอ้วนมากน้ำหนักไม่เยอะก็อ้วนนะเพราะฉะนั้นผมจะฉีดตลอดเพราะสำหรับผมว่าผมลดสัก2มิลผมโอเคละผมดีใจผมชอบแต่ว่าเราก็ต้องบอกคนไข้ว่าเอ้ยกรามคุณใหญ่วิธีตรวจขออนุญาตนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ได้ค่ะ
คุณทรายก็ดูอย่างวิธีตรวจคนไข้เราก็จะคลำบริเวณแถวนี้นะครับบริเวณกราม
คุณหมอจะจับค่ะเดี๋ยวนางปล่อยยางออกมาค่ะ
ถ้าใส่กัดเนี่ยมันจะแบบ
<laughs> ลองเดี๋ยวจริงๆมีภาพ insert เดี๋ยวเราดูอีกทีด้วยครับพอกัดปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณจะบวมขึ้นให้เราวัดจากบริเวณกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับกับบริเวณกระดูกสันแนวกรามว่ามันห่างกันขนาดไหน
อืม อืม
ถ้าคนไข้มีลักษณะที่มีกระดูกสันกรามตรงนี้ใหญ่แล้วมีกล้ามเนื้อนิดเดียวคือดูแล้วลดกล้ามเนื้อไปถึงกระดูกกรามนิดเดียวเราก็ต้องบอกคนไข้ว่ามันลดได้แค่นี้นะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่ว่าลดแล้วคุณแบบคุณมีลักษณะอย่างที่เหมือนกับโอลิเวีย
อืม
ค่ะ
แล้วคุณจะลดแล้วกลายมาเป็นหน้าเหมือนนางแบบเกาหลีเรียววิอันนี้เป็นไปไม่ได้
อ๋อ ก็คือต้องดูโครงหน้าด้วยบางคนแบบนี้บอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
กว่าจะหน้าเล็กแบบอ้ำอ่ะสมมติเป็นไปไม่ได้ก็ต้องดูวิเคราะห์หน้าแต่ละคน
เป็นไปไม่ได้ ครับ ก็จะเจอผมก็อย่างนี้ผมก็จะเจอบ่อยขอรูปต่อไปครับผม
นะคะอืม อ่ะรูปต่อไปค่ะ อืม นี
โอเค
นี่
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นแบบ
โห
หน้าในฝันนะ
ที่เราชอบแบบนี้ฮะก็เป็น
เฮ้ยแต่ว่าตอนแรกเขาหน้ากลมนะคะคุณหมอจำได้
ใช่จำได้อันนี้ผมเอารูปตอนนี้แต่ว่าเราจะไม่ไปวิจารณ์ย้อนหลังเราจะดูรูป
ค่ะ
Korean style นะครับแล้วสังเกตก็คือข้อ1บริเวณตั้งแต่ใต้ตาจนถึงมุมแก้มอันนี้พอดีเป็นภาพยิ้มเลยจะไม่ร้อยคือต้อง smooth ไม่มีร่องไม่มี
อืม
ค่ะ
หลุมไม่มีอะไรใบหน้าเป็นรูปไข่นะครับอัตราส่วนของท่านนี้ก็จะมีอัตราส่วนตรงหน้าผากสูงไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังสวยนะครับก็คือ 1ใน3
ค่ะ
1ใน3 1ใน3เราก็จะจริงๆมันจะมีอัตราส่วนถ้ามองด้านหน้าตรงก็จะแบ่งเป็น5ส่วนนะครับ
อืม
บริเวณจากหางตาข้างนี้ถึงหางตาข้างนี้ต้องไม่เกิน 60% ของใบหน้านะครับแล้วก็หน้าก็แบ่งแบบนี้ก็เราอย่างนี้เรียกว่าหน้าเรียวอันนี้เป็นแบบหน้าที่ดีถ้าเจอมาปุ๊บเราก็อาจจะไปดูเรื่องริ้วรอยมากกว่าดูร่องแก้มร่องใต้ตาแต่ว่าไม่ต้องไปทำอะไรให้เขา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นี่เป็น นี่เป็นกระแสแล้วก็เป็นแบบอย่างของผู้หญิงหลายคน
ใช่ครับผม
อยากได้
เพราะเชื่อว่าแรกๆ
หลายคนก็จะบอกแบบนี้อยากได้กัน
ใช่เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นดาราเกาหลียุคแรกที่มาดังในประเทศไทยเลยแต่ว่าตอนนั้นจะแก้มเยอะแต่ว่าแก้มเยอะยังไงก็สวยแต่
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือหน้าเล็กพอหน้าเล็กปุ๊บเนี่ยก็จะมีดาราเหล่านี้แหละที่เป็นไอดอลของผู้หญิงไทย่นะ
ใช
ครับผม
อืม
มาดูกันที่ใบหน้าต่อใบหน้าต่อไปค่ะ
ขอภาพต่อไปครับผม อันนี้เป็นแบบที่จะต้องมีความรู้ไว้
นี่ อุ้ย
อ๋อ
อันนี้ภาพซ้ายคือภาพของตอนที่ยังสาวแล้วเรามาดูว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
สิ่งที่ต้องรู้ไว้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นอย่างภาพขวานะครับอายุ45 50หรือจริงๆคนบางคน35ก็จะเริ่มมีลักษณะใบหน้าอย่างทางขวาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดินมาบอกว่าคุณหมออย่างนี้หน้าไม่เรียวแล้วอยากหน้าเรียวซึ่งเข้าใจผิดนะอันนี้เข้าใจผิดเลยว่าเฮ้ยจากหน้าเรียวคือต้องไปลดกรามไม่ใช่
อืม ค่ะ
ท่านนี้เนี่ยสังเกตว่าการที่เกิดหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นความเปลี่ยนแปลงของวัยนะครับก็คือพอตั้งแต่สาวปุ๊บพอมาอายุขนาดนี้ก็จะมีการหย่อนคล้อยของใบหน้า
อืม ค่ะ
อ๋
ลง
อ๋
อ
นะครับ
อ
พวกเนื้อเยื่อที่มันอยู่บริเวณแก้มของเก่ามันหย่อนลงมาทำให้รูปคางขอภาพอีกทีครับผม
อ่า
เราสังเกตว่าบริเวณรูปคางนะครับที่ตอนแรกเป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมกลายมาเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ค่ะ อืม
อืม
ตรงนี้เราจะต้องไปทำลิฟต์หน้าให้คนไข้จะต้อง restore หลายๆอย่างทำให้เนื้อเยื่อมันกลับไปเกาะถูกจุด
อ๋อ อ๋อพวกแก้มที่ห้อยตรงนี้ใช่ไหมคะจริงๆลิฟต์ได้
ใช่ใช่ครับคือตรงตำแหน่งบริเวณโหนกแก้มอ่ะมันจะต่ำลงครับ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ร่องแก้มมันก็เลยชัดขึ้นแล้วก็ตรงบริเวณหน้ากกหูมันก็ย้อยลงอยู่ที่คาง
หางตาก็หย่อนคล้อยลงดู
ใช่ตรงนี้เราต้องยกกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับโดยวิธีใดๆก็ตามคนไข้จะกลับไปหน้าเรียวเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมว่าถ้าคนไข้มาด้วยอย่างนี้เราจะต้องแก้ต่างกัน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะครับไม่ใช่แก้เหมือนกันหมดขอภาพถัดไปครับผม
ค่ะ
นี่นอกเหนือจากภาพนี้แล้วมีภาพต่อไปด้วย จริงๆแล้วในเคสนี้ก็อันนี้มีปัญหาตรงไหนคะ
โอเค อันนี้ภาพนี้เป็นเหมือนที่แสดงที่ผมบอกว่าเป็นกล้ามเนื้อเดี๋ยวจะมีภาพ anatomy ให้ดูก็เป็นเหมือนที่คุณทรายโชว์ตะกี้ที่ผมพยายามกดเราจะตรวจคนไข้ตรงนี้ครับคนไข้ท่านนี้เนี่ยลดได้เยอะเลยฮะก็คือนี่ครับอันนี้เป็นภาพกล้ามเนื้อที่บริเวณที่เราจะลดเนี่ยก็จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณตั้งแต่หน้ากกหูนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ลงมาตรงบริเวณมุมกรามแล้วก็ออกมาด้านหน้านี่อันนี้เป็นกล้ามเนื้อ
อ๋อ
masseter นะครับจะมี2กลีบขึ้นด้านบนด้วยก็คือเราจะพยายามลดกล้ามเนื้อนี้เป็นหลักอันนี้ในสูตรธรรมดาแต่ว่าถ้าเป็นสูตร V shape ที่ Clinic ก็จะฉีดมากกว่านี้นิดหน่อยนะครับก็คือพยายามจะทำให้กล้ามเนื้อตัวนี้ลดลงฉะนั้นคนไข้ท่านไหนที่มีลักษณะกระดูกหน้าเล็กนะครับแล้วก็มีกล้ามเนื้อมัดนี้ใหญ่เราลดมา
อืม ค่ะ
ตัวหน้าจะเล็กลงไปเท่ากระดูก อวัยวะอื่นๆที่จะทำให้หน้าดูหน้าใหญ่ได้ก็นี่นะครับเห็นไหมฮะที่เป็นตัวต่อมๆอยู่อย่างนี้ดูหน้าเกลียดอันนี้คือต่อมน้ำลาย
เหลืองๆค่ะ
นะครับบางคนก็โตแล้วก็สามารถไปลดขนาดต่อมน้ำลายด้วยวิธีต่างๆได้นะครับหรือว่าบางคนที่มี
อ๋อ อ๋อ
fat pad บริเวณนี้เยอะมี ไขมัน
ค่ะ
นะเด็กสาวๆอายุ15
อ่า
17 20จะมีไขมันเนี้ย
หนูถึงว่าหนูไขมันเยอะหนู
เราก็ต้องไปหาวิธีลด
ประมาณ 18อะไรเงี้ยนะคะไขมันก็เลยมาเต็ม
ครับพวกนี้ครับนี่คือสิ่งที่แพทย์จะต้องวิเคราะห์ให้ถูกว่าจริงๆแล้วคนไข้เนี่ยหน้าใหญ่จากอะไร
ค่ะ
นะครับแล้วเราต้องไปลดให้ถูกวิธีเพราะว่าไม่
อืม จะได้ลดถูก
อ๋อ
เป็นไปไม่ได้ฮะที่เอาคน100คนมาแล้วเราลดให้รูปหน้า
ค่ะ
เหมือนกันหมดเลย
เป็นเหมือนกัน ขนาด
อ๋อ
อ๋อ
หน้าเท่ากันได้เราก็ต้องวิเคราะห์เราก็ต้องบอกคนไข้ตรงๆว่า คุ้มไม่คุ้มและอย่างที่ผมบอกว่าแพทย์จะต้องเลือกวิธีข้อ1ถูกสุด
อืม
ข้อ2คุ้มค่าสุดข้อ3เจ็บตัวน้อยที่สุด
ค่ะ
ข้อ 4พักฟื้นน้อยที่สุดให้คนไข้
ค่ะ อืม
นะครับถ้าเลือกวิธีอย่างนี้ได้คนไข้ก็ happy มีความสุข
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าที่มีคดีฟ้องร้องมีด่าอะไรกันเยอะแยะก็เพราะอย่างเงี้ยฮะพอเลือกวิธีผิดคนไข้จะกลับมาด่าว่าทำไมไม่ได้ผล
อืม
อืม
ทำไมเสียเงินฟรีทำไมได้ผลแต่เกิดผลข้างเคียงเยอะ
ค่ะ
ทำไมได้ผลแล้วกลายเป็นหน้าประหลาดไปไหนก็มี
อ๋อ
อืม
แต่เพื่อนบอกว่าไปทำมาใช่ไหมไปฉีดมาใช่ไหมยอมรับมานะ เวลาเราสวยเนี่ยบางทีเราอยากจะยอมรับนะว่าเออเราทำ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำแล้วพลาดเนี่ยจะส่วนใหญ่จะไป
ใช่ฉันเห็นเพื่อน
ไม่อยากจะพูดถึง
จัดฟันมาอะไรอย่างเงี้ย
ฉันเห็นเพื่อนบางคนคุณหมอแบบว่ายิ้มไม่ได้เลยยิ้มแบบว่า
ครับผม
คิดได้แค่นั้นอะ
เนี่ยเคสยิ้มนี่ผมเจอบ่อยฮะเดือนหนึ่งแก้กัน5เคส10เคสแล้วคือคนไข้มาด้วยยิ้มไม่ขึ้นอาปากไม่ขึ้น
เออมันแบบ
เพราะเขาบอกว่าแบบไปฉีด
เจอ
อืม
Botox ก็เลยยิ้มได้ไม่แบบว่ายิ้มไม่ได้
ครับผมก็เจอหลายเคสก็ไปโดนกล้ามเนื้อในส่วนที่ห้ามโดน
อืม
อ๋อ
ถ้าหมอที่ train มาด้านนี้ก็จะรู้ว่าอ๋อไอ้มัดเนี้ยอย่าโดนนะอย่าไปยุ่งกับมัน
อ๋อ
อ๋อเพราะฉะนั้นบางคนที่เหมือนชิวบอกแล้วก็บางคนก็หน้าเหมือนเบี้ยวไปข้างหนึ่งคืออีกข้างหนึ่งยิ้มได้อีกข้างหนึ่ง
อย่างนี้นี่เอง ใช
ครับ
ยิ้มไม่
่
ผม
ขึ้นก็เป็นเพราะว่าฉีดไม่ตรงคือฉีดไปพลาดไปโดนจุดบางจุด
ครับผม
ใช่ไหมคะเอาละค่ะแต่ว่าแน่นอนวันนี้ไหนๆมาในรายการแล้วอย่าลืมนะคะใครที่อยากจะปรึกษาปัญหาโดยตรงกับคุณหมอเอในรายการแล้วก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะที่
<laughs>
960 5022 และ
5022
มีคำ
029605088 บอกว่าถ้าเกิดกรามใหญ่ฉีด Botox ยังไง ก็ไม่ช่วยเหรอคะ
ก็ไม่ช่วย
ก็กรามใหญ่ต้องดูฮะอย่างที่ผมอธิบายไปตะกี้เยอะๆครับคือต้องดูว่ากรามใหญ่จากอะไรครับถ้ากรามใหญ่จากกระดูกเดี๋ยวก็คุณพิธีกร3ท่านก็คงจะนำอีกทีว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้เราจะแก้ไงถ้าเป็นอย่างกระดูกเราต้องไปผ่าตัดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
นะครับแต่ว่า
อ๋อ
เพราะมันเป็นกระดูกไง
ถ้าสมมติว่า ใช่แต่ว่าถ้าเป็นจริงเป็นกระดูกไม่ได้ใหญ่แต่เราใหญ่อย่างอื่นใหญ่จากต่อมน้ำลายใหญ่จากกล้ามเนื้อใหญ่จากอ้วน
ค่ะ
ใหญ่จากหย่อนคล้อยที่อายุเยอะขึ้นมันแก้ได้หมดเลยครับ
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องมาดูสาเหตุก่อนครับต้องให้แพทย์เป็นคนพิจารณานะครับ
ใช่แล้วเอาล่ะแต่ว่าสำหรับในตอนนี้นะคะ อยากจะให้คุณหมอมาวิเคราะห์หน้าของเราทั้ง3คนว่ามันมีส่วนเกินตรงไหนบ้างค่ะ
เออ
ตรงไหนบ้างจะต้องเพิ่มเติมลดตรงไหนเอาเริ่มจากคนที่สวย
เอาละเอาละ
เอาท่านไหนก่อนเลย
ที่สุดในรายการก่อนแล้วกันนะคะ
เอาละสำหรับคนที่มีปัญหาเยอะที่สุด
หมอบอกเกิดใหม่ค่ะ
ก็
อันนี้เป็น case study อีกเคสหนึ่งที่คนทางบ้านเนี่ย เฮ้ย เคสนี้มีความรู้เยอะดี
อ่
ได้ความรู้เยอะ
โอเค
า
ดี
ก็
ดูซาวเขาอะดู
ของคุณทรายนะครับเบื้องต้นก็คือถ้าผมจะไม่ยุ่งกับพวกร่องริ้วรอยอะไรมากนักนะครับจะยุ่งไปเรื่องของรูปหน้าคุณทรายเนี่ยถ้าดูจากในห้องส่งก็จะพบว่ารูปหน้าสวยอยู่แล้วนะครับหน้าไม่ได้กว้างแต่คุณทรายจะมีลักษณะ
นี่
คุณหมอโกหกค่ะ
ที่
อย่าให้คุณหมอสิขอพูดความจริง
แต่กี้ยัดเงินให้ผม <laughs> ก็โอเคคุณทราย
อันนี้คือรูปหน้า perfect อยู่แล้วเหรอคะ
รูปหน้าค่อนข้างโอเคครับแต่ว่าจะมีอัตราส่วนที่ผมพูดไปตะกี้ก็คืออัตราส่วนตรงบริเวณนี้กับคางจะสั้นไปเล็กน้อยแต่ต้องไปเสริมคางไหมจะไม่จำเป็นถ้ามองเห็นจากด้านข้างนะครับด้านข้างของคุณทรายเนี่ยจะมีลักษณะของกล้ามเนื้อบริเวณนี้ที่ค่อนข้างนูนสูงขึ้นมาลองเกร็งเม้มปากได้ไหมครับถ้าตะกี้ยิงฟันแล้วเม้มปาก
ว้าวว้าวว้าว
อย่างตะกี้จะเห็นเนี่ยอะไรเงี้ยจะเห็นเป็นก้อนขึ้นมาตรงนี้เราสามารถฉีด Botox ให้ตัวมันเองปล่อยลงได้พอมันปล่อยแล้วมันจะยืดลงมาประมาณอย่างนี้มันจะกลายเป็น
อ๋อแค่ฉีด Botox เองเหรอคะไม่ต้อง
ใช่ครับฉีดนิดเดียวเลยฮะค่าใช้จ่าย1,000อย่าง
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
โอ
มาก
อ๋อเนี่ยแหละหลายคนที่
้
ก็ลง
เขาแบบหน้าเปลี่ยนไปแล้วดูธรรมชาติ เพราะไม่ได้เยอะจนเกินไปแค่ฉีด
ครับผม ไม่จำเป็นต้อง
เออ
Botox
ไปทำนะถ้าเราเข้าใจหลัก
แค่นั้นเอง
ต่อมาก็คือเราต้องเข้าใจว่าหน้านางแบบที่สวยหรือว่าคนที่ดูสวยเนี่ยหน้าจะต้อง
ค่ะ
project ออกด้านหน้า
ค่ะ
นะครับจะได้ดูหน้าคมขึ้นดูหน้าเป็นสามมิติของคุณทรายเนี่ยมีลักษณะของเขายังมีปัญหาเรื่องจมูกอยู่เพราะฉะนั้นก็คือจะเพิ่มจมูกด้วยวิธีไหนก็ได้
อ๋อ ค่ะ หายใจไม่ค่อยได้นะตรงนี้
คุณพ่อคุณแม่ฟังไว้นะคะ
ครับ
ลูกมีปัญหาเรื่องจมูก
เดือดร้อนอีกแล้ว
ก็คือถ้า จริงๆแล้วถ้าคุณทรายเพิ่มจมูกขึ้นนะครับด้วยวิธีไหนก็ได้น่าจะดูยาวขึ้นทันที
ว้าว
ดังนั้นก็เบื้องต้นผมว่ารูปหน้าค่อนข้างโอเคนะครับจริงๆแล้ว
เออ
ตรงนี้ที่จับตะกี้เนี่ยกล้ามเนื้อตรงนี้ไม่ได้ชัดเจนด้วย
ค่ะ
แค่เพิ่มจมูกขึ้นนะครับแล้วฉีด Botox ให้
อืม
ตรงนี้ตกมานิดนึง
แล้วก็
อืม
นะครับ
ลดความอ้วน
ก็นิดนึงอาจจะสักกิโลนึงเพราะด้วยอาชีพครับผมว่าแต่ว่าจริงๆตัวจริงไม่อ้วนอยู่แล้วครับ
ด้วยนิดนึง
นี
ออกกล้องมันอ้วนอ่ะคุณหม่อ
นั่นน่ะเนี่ยผมดูบวม <laughs>
ไม่ไงเธอก็แบบว่าไม่ต้องทำอะไรก็ได้ถ้าคงความเป็นพรีเซนเตอร์ของลพบุรีจังหวัดลพบุรี จะเป็นลิงลพบุรีนะ
ไม่
ถ้าหนีมาเกิดนะฉันรู้
ฉันเลี้ยงเอาก็ได้ลิงอ่ะฉันไม่ต้องเป็นเองก็ได้
อ่ะอ่ะ อ่ะสายผ่านไปมาต่อกันที่ชิวบ้าง
อะไรพี่โอ๊
เอาล่ะเอาล่ะคุณหมอเต็มที่เลยค่ะ
ก็จริงๆจริงๆดีอยู่แล้วครับคุณชิวก็
อ่า อ่า
มีอาจจะลด ลดน้ำหนักลงสัก 1-2 กิโลให้เข้า BMI สมัยใหม่คือจริงๆ BMI ในตำราเนี่ยมันจะเป็น 18-22 แต่ถ้าอะไรใครลองไปคำนวณเลยฮะ21
อืม
22สำหรับสมัยนี้
ค่ะ
ค่ะ
จะเริ่มดูท้วมๆยิ่งออกกล้องจะดูท้วมดูมีแก้ม่
ใช
ใช่ค่ะ
นะครับก็ของคุณชิวก็ลดน้ำหนักลงสัก 1-2 กิโล
ค่ะ
นะครับอย่างอื่นก็
ต้องฉีด Botox ไหมคะ
ถ้าฉีดจะทำให้หน้าเล็กลงต้องถามว่าคุณชิวต้องการไหม
อ๋อ
ใช่
ถ้าต้องการก็ฉีดเลยครับฉีดอาจจะเป็นสูตร V-shape เลย
คือเล็กลงได้ประมาณไหนอะคะคุณหมอ
ก็
เท่านิ้วโป้ง
เท่าต้อง <laughs> ก็คือเท่าที่กระดูกแล้วจริงๆของคุณชิวกระดูกนิดเล็กนิดเดียวเองครับ
บ้าเหรอ
จริงเหรอคะทำไม
ค่ะ
ครับตรงนี้กล้ามเนื้อเป็นกล้ามเนื้อกับเนื้อเยื่อหมดเลยฮะเ
รู้สึกแบบ
ไหนลองจับ
นี่ยจากในกล้องจะเห็นนะเนี่ยกล้องจะเห็นตรงนั้นนูนๆอ่ะตรงนั้น
ตรงนี้เหรอคะ
ด้านมุมกรามครับตรงแถวนั้นเนี่ยครับ
ตรงนี้เหรอคะ
ตรงนั้นเอาออกได้หมดเลย
โอ้โอ้โอ้จริงๆเนี่ยตรงนี้
นะครับเพราะหน้าตะกี้ที่คุณอุ๊คีบตะกี้ฮะจริงๆเอาออกได้เกือบหมดเลยครับก็จะเหลือเท่ากับกระดูกหน้าเล็กนิด
อืม อืม
โอ้ my god
เดียว
อุ๊ยตาย
จะไปฉีดโบ
แต่ทั้งสองท่าน
แล้ว
ท็อกซ์
ทั้งคุณอูคุณชิวเนี่ยก็จะมีลักษณะโหนกแก้มตามลักษณะของคนไทยเ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นก็จะเป็นเหมือนคิตตันดันแต่ยังไม่เยอะขนาดนั้นก็คือพอ
อ่ะอ่ะ
ค่ะ
ลดแล้วก็จะเห็นโหนกแก้มนิดนึง
ต่อไปพี่อูค่ะ
อ่ะมาต่อกันที่หน้าอุ
ครับ
พี่อูไม่ต้องทำหรอกสวยแล้ว
ปัญหา ปัญหาเยอะมากค่ะอ่ะมาดู
คุณอูจริงๆดูดีแล้วครับดูดีก็จะเป็น
ค่ะ
เออ
คล้ายๆกันก็คือลดน้ำหนักลงนิดนึงนะครับแล้วก็ฉีด
ค่ะ อืม
Botox ให้บริเวณนี้ลดอีกหน่อยนึงตรงอาจจะต้องเป็นสูตร V shape มากคุณชิวเพราะว่าคุณชิวอาจจะฉีดแค่ masseter คือฉีดมุมเหมือนที่อื่นแต่ว่าของคุณอู
ค่ะ
พี่อู
อาจจะต้องฉีดสูตรที่อย่างที่ผมบอกเป็นสูตรของ Clinic อะครับก็คือจะต้องเอาลงออกแนวนี้ทั้งหมด
ค่ะ
อ๋อ
นะครับเพื่อให้เห็นสันกรามชัดขึ้น
แล้วไอ้แก้มตรงนี้ล่ะคะคุณหมอ
เอาออกได้ด้วยครับมันก็จะเล็กลง
เนี่ยห้อยมากเลยนะคะตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ได้ครับผมแล้วก็อาจจะบวกกับการตรงนี้เนื่องจากเนื้อขมับเริ่มหายอาจจะมีการเติมขมับเพื่อยกบริเวณที่
อืม
sagging บริเวณคางขึ้นอีกหน่อย
ทำไมหายอะคะเพราะว่าเราโตขึ้นเหรอคะหรือ
ผู้หญิงเป็นทั้งหมดเลยครับ
เหรอคะ
หายไป
คือจริงๆแล้วผมจะบอกว่าเนื้อเยื่อบริเวณขมับเนี่ยมันหนามากนะคือ
ค่ะ
ค่ะ
พวกเรานึกภาพกันทุกคนเราจะนึกภาพว่า จับไปเนี่ยโดนกะโหลกแล้ว แต่จริงๆไม่ใช่นะฮะผมพูดภาพหวาดเสียวเนี่ยผมปักเข็มยาวประมาณนี้
อืม
ปักไปเนี่ยสุด ยังไม่ถึงกะโหลก
อ้าวจริงเหรอ
<laughs>
อ๋อ
คะ
จริงจริงๆไอ้ตรงนี้มันเรียก
อุ้ย
temporal fossa คือมันจะเป็นเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อหนาๆกับไขมัน
ค่ะ
ค่ะ
หนาๆเลยฮะแต่ว่าพอไอ้ตัวไขมันเนี่ยพอมันผ่านไปพออายุมากขึ้นจริงๆก็ตั้งแต่30
อืม
ปีขึ้นมันจะเริ่มลดขนาดลงลดปุ๊บไอ้ตรงนี้เราจะเริ่มเห็นบุ๋มตาจะเริ่มโปนดูดุ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
พอไอ้เนื้อเยื่อที่ใช้ support ตรงนี้มันเริ่มหายบริเวณนี้มันต้องตกลงมันถึงคล้อยเข้ามาด้านหน้าครับ
อ๋อ
ค่ะ
วาย
เอาล่ะแน่นอนนะคะ
อ
เมื่อืกี้เราให้คุณหมอวิเคราะห์หน้าของ
ม
ใช
เราทั้ง3 คนแล้วนะคะ
่
แต่ว่าแน่นอนในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกับคุณหมอกันต่อนะคะ
เออ
ใครที่อยากจะหน้าสวยหน้าเรียวเล็ก รวมถึงอยากจะพูดคุยในรายการนะคะ เพื่อลุ้นรับบัตรเป็น gift voucher
นี่
นะ ไปสวยกันที่ Seranee Clinic นะคะ ก็โทรมาได้ในช่วงหน้า ตอนนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ